กล่าวต้อนรับพร้อมทั้งวัตถุประสงค์ของเอ่อการจัดงานนะคะ
เธอคือลม
และ พร้อมเอ่อท่านผู้อำนวยการ
หายใจ
นะคะ
เธอคือทุกอย่าง
การถ่ายภาพจะแบ่งออกเป็นสามชุดด้วยกันนะคะ
คนที่ทำให้ชีวิตของฉันยังอยู่ ในวันที่ฉันร้อนรน เธอคือคนที่คอยเฝ้าดู ไม่เคย จะห่างไปไหน ให้ฉันหมด หัวใจ
หลังลงนอนโรงพยาบาลไปตลอดชีวิต
ให้มาทุกอย่าง
ผู้ป่วย
วันที่ใจ
จะได้รับผลกระทบทางด้านจิตใจ
ฉันอ้างว้างไม่มีใคร
และ โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ รู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ
ฉัน มา
ที่ทูลกระหม่อมหญิง
เธอคือคนที่คอยให้ใจ
อุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี
เป็นพลัง
ทรงพระราชทานเครื่องช่วยหายใจให้กับโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์
ให้ฉันได้ก้าวเดิ น
ซึ่งถือว่าเป็นขวัญและกำลังใจอย่างสูงสุดของประชาชน
ไม่มีเธอวันนั้น
สุดท้ายนี้
ฉันคงไม่มี
กระผมในนามของโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์
วัน กับความ
ขอขอบคุณ
รู้สึก
ดรมนัส โนนุช
ดีๆของเรา
กรรมการและผู้อำนวยการสำนักนโยบายและแผน
ไม่มีอีกแล้ว
มูลนิธิมิราเคิล ออฟไลฟ์
ที่ใครจะเป็นเหมือนเรา
พร้อมคณะ รวมทั้งผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายเป็นอย่างสูง ที่ได้มอบเครื่องช่วยหายใจเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วย
เฝ้าคอย ดูแลกันอยู่อย่างนี้
ในครั้งนี้
จะเก็บใจ ทุกใจ ให้เธอทั้งหมด เพื่อตอบแทนทั้งชีวิตที่เธอให้มา เก็บวันเวลาที่ดี ในคุณค่าแห่งใจดวงนี้ คือความหมายดีๆของลมหายใจ
ครับ และใน ขอกราบขอบพระคุณครับ และในลำดับต่อไปนะครับ ขอเรียนเชิญคุณเกษมศักดิ์ สุขสมาน และคุณรุ่งโรจน์ บุญจันทร์นอกนะครับ มอบเครื่องช่วยหายใจ และขอเรียนเชิญครับท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ครับ รับมอบ
ไม่มีเธอวันนั้น ฉันคงไม่มีวันนี้ กับความรู้สึกดีๆของเรา ไม่มีอีกแล้วที่ใค จะเป็นเหมือนเงา เฝ้าคอยดูแลกันอยู่อย่างนี้ จะเก็บใจ ทุกใจ ให้เธอทั้งหมด เพื่อตอบแทนทั้งชีวิตที่เธอให้มา เก็บวันเวลาที่ดี ในคุณค่าแห่งใจดวงนี้ คือความหมายดีๆของลมหายใจ คือความหมายดีๆของลมหาย ใจ
มูลนิธิมิราเคิล ออฟไลฟ์ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ได้มามอบเครื่องช่วยหายใจให้กับโรงพยาบาลของเรานะครับ และโอกาสเดียวกันนี้เองนะครับ นอกจากจะเป็นศิลปินที่ มีชื่อเสียงแล้วนะครับ แล้วร่วมน้ำใจการทำบุญนี้คุณเสกสรรสุขพิมายของเราก็ไม่ได้ย่อหย่อนตรงนั้นเลยนะครับ เราไปร่วมกิจกรรมหลายครั้งกับมูลนิธินะครับ อีกท่านหนึ่งคือคุณรุ่งโรจน์บุญยทรัพยากรนะครับ ที่มาร่วมกับเราในวันนี้นะครับ ผมอยากให้คุณเสกได้พูดถึงการร่วมทำบุญครั้งนี้ครับเชิญครับ
สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมเองมีความรู้สึกยินดีแล้วก็เป็นเกียรติมากนะฮะที่ได้มา ร่วมมอบเครื่องช่วยหายใจในครั้งนี้นะครับ ขอชื่นชมทั้งมูลนิธิ Miracle of Life แล้วก็ทางมูลนิธินะครับ แล้วก็คณะผู้จัดทำที่น่ารักทุกๆคน ขอให้ ทุกๆคนมีความสุขมากๆในวันนี้บุญกุศลที่ท่านช่วยกันก็ขอให้ เจริญก้าวหน้าขึ้นไปนะครับ และอยากจะบอกทิ้งท้ายว่า พยาบาลที่นี่น่ารักมากครับ
ครับขอบคุณครับ
โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ธำรงแห่งธรรม คือสถานน้อมนำการทำความดี มีเมตตากรุณาปราณี เพื่อความงามแห่งความดีเพื่อประชาชน พลังสมองสองมือใจเสียสละ เป็นมิตรต่อประชาผู้ทุกคน ไม่แบ่งชั้นวันนะร่ำรวยยากจน พิทักษ์สิทธิประชาชนเท่ากันทุกคน บริการแบบองค์รวมร่วมใจยึดมั่น เป็นปณิธานสัตยาบันสัญญาอีกคน แพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่ทุกๆคน สามัคคีเปี่ยมรักล้นด้วยจิตดวงใจ ก้าวไป ด้วยใจเพราะรัก ด้วยรัก เกียรติศักดิ์แพทย์ไทย ปฏิญาณมั่นคงตรงรัก พร้อมพิทักษ์ชีวิตรักษาด้วยใจ ในหน้าที่สำนึกไม่เสื่อมสลายเพราะหัวใจอุทิศให้เพื่อปวงประชา เด่นสง่าหนึ่งเดียวแห่งอีสานใต้ ศูนย์รวมใจแพทยศาสตร์ของการศึกษา ความสามารถก้าวนำและพัฒนา สู่สังคมสุขภาวะที่สุขสมบูรณ์ โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ดำรงสื่อสาร บริการปฏิบัติด้วยอุทิศตน ดังหม่อมเจ้าอุปริสารชุมพล อุทิศดินประสงค์ผลเป็นอนุสรณ์ให้พระบิดาเพื่อประชาชน